สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแก้วอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับจากทางแบรนด์ HUAWEI นะ นั่นก็คือ HUAWEI P50 เครื่องนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ทาง HUAWEI ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน flagship ของพวกเขาใน P Series เนี่ย ออกมาด้วยกันทั้งหมดถึง 2 ตัวแล้วนะครับ ตัวแรกก็คือ HUAWEI P50 Pro นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ HUAWEI P50 Pocket Premium Edition นะครับ ต้องบอกว่า HUAWEI P50 Pro เนี่ยถือว่าสร้างกระแสตอบรับที่ดีมากขึ้นให้กับแบรนด์ HUAWEI เนี่ยได้ค่อนข้างดีมากเลย เพราะว่าในเรื่องของกล้องในเรื่องของงานดีไซน์ที่มันดูเป็นเอกลักษณ์มากๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้คนนึกถึงแบบตำนานกล้องเทพที่เคยเฟื่องฟูในยุคก่อนเนี่ยกลับมาได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ HUAWEI ก็ได้ออกสมาร์ทโฟนตัวใหม่ของพวกเขาในรุ่นย่อยจาก P Series นะครับ นั่นก็คือ HUAWEI P50 ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตลอดระยะเวลาที่แก้วใช้งานสมาร์ทโฟนเครื่องนี้มาประมาณ 1 เดือนเต็มๆเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ การที่ใช้ Snapdragon 888 เหมือนกับตัว Pro เนี่ยร้อนเหมือนกับเขาหรือเปล่า แล้วก็เรื่องของกล้องเนี่ยที่ setup มีความต่างกับตัว Pro ค่อนข้างเยอะเนี่ย จะยังถ่ายรูปได้สวยเหมือนกับตัว Pro หรือเปล่านะครับ ไปดูรีวิวกันครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่งานออกแบบของ HUAWEI P50 เครื่องนี้กันดีกว่านะครับ ต้องบอกว่างานออกแบบเนี่ยมีความเหมือนกับ HUAWEI P50 Pro มากๆนะครับ DNA ของความเป็น Dual Matrix Camera Design เนี่ยก็ยังอยู่ตรงนี้ครบถ้วนเหมือนกับ P50 Pro เป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็บริเวณขอบของตัวเครื่องเนี่ยก็ทำมาจากโลหะนะครับ ฝาหลังเป็นกระจกแบบ glossy ซึ่งแบบว่าดูดรอยนิ้วมือได้สุดๆไปเลยอ่ะ ยิ่งเป็นสีดำแบบเนี้ยโอ้โห ติดง่ายมากนะครับ อันนี้ก็คือถ้าซื้อมาแล้วไปหาเคสมาใส่ดีกว่านะครับ จุดที่ทำให้สมาร์ทโฟนเครื่องนี้น่าใช้กว่า HUAWEI P50 Pro ประมาณหนึ่งเลยนะ ก็คือเรื่องของหน้าจอแล้วก็ sizing ของมันครับ sizing ของเขาเนี่ยเล็กลงมากว่าเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบจุด1นิ้วเลยนะ ซึ่งอันนี้อยู่ที่ประมาณ 6.5 นิ้วนะครับ แล้วก็หน้าจอใครที่ไม่ชอบสไตล์การใช้หน้าจอแบบจอโค้งเนี่ย happy แน่ๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ เป็นหน้าจอแบบ flat แบบนี้แล้วนะครับ ก็คือจะไม่มีแบบความโค้งมาให้เรารู้สึกหงุดหงิดอีกแล้ว เป็นหน้าจอ flat แบบนี้เลยนะ เวลาจับถือในการใช้งานเนี่ย มันก็จะเข้า grip กับนิ้วของเราเนี่ยได้ง่ายกว่านะครับ เวลาใช้งานมือเดียวเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้สะดวกมากๆนะครับ สีของเครื่องที่แก้วได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ จริงๆเขามีสีอื่นอีกนะ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าสีดำเนี่ยเป็นอะไรที่คลาสสิกแล้วก็เหมาะกับ P50 เครื่องนี้มากที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับ บริเวณด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ต USB Type C นะครับ แล้วก็มีช่องใส่ซิม ช่องไมโครโฟน ช่องลำโพงนะครับ บริเวณด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีช่องลำโพงเหมือนกัน แล้วก็มีช่องไมโครโฟนเนี่ยอีก 2 ช่องเลย สมาร์ทโฟนเครื่องนี้มีไมโครโฟนให้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ บริเวณด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม volume up volume down นะครับ แล้วก็ปุ่ม power เนาะ แล้วก็เฟรมของตัวเครื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นโลหะนะครับ แข็งแรงมากๆ ดูดีมากๆ แล้วก็สมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ ได้ IP rating IP68 เหมือนกับรุ่น Huawei P50 Pro เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความทนทานในเรื่องของการใช้งานในระยะยาวเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับทีนี้นะครับแก้วขอกลับมาพูดกันในเรื่องของลำโพงคู่ใน Huawei P50 Pro กันสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าลำโพงคู่ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่แก้วได้ใช้งานเป็นระยะเวลามาประมาณหนึ่งเนี่ย มันก็มี character ที่คล้ายกับ Huawei P50 Pro นั่นแหละครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีเรื่องของความใสหรือว่าการ control เรื่องแบบ volume peak ที่ดีเท่ากับ Huawei P50 Pro นะครับ เวลาเปิดเสียงดังสุดเนี่ยยังพอจะรู้สึกได้ว่างว่ามันมีแบบรายละเอียดเสียงที่มันหายไปหรือแอบจะแตกนิดๆในบางย่านเสียงนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองมาลองฟังกันดีกว่าว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มกันที่ 50% ก่อนนะ อันนี้คือ 50% นะครับ ต่อไปเราจะไปกันที่ 100% ประมาณนี้นะครับสำหรับลำโพงคู่ของ Huawei P50 นะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากมายเนี่ย แต่สำหรับแก้วล่ะ มันก็เป็นลำโพงคู่ที่ใช้งานได้ดีในหลากหลาย situation มากๆครับ ทีนี้เราพลิกกันมาดูในด้านของหน้าจอบ้างนะครับ หน้าจอของ Huawei P50 Pro ตัวนี้เนี่ย ถึงจะจิ๋วแต่ก็แจ๋วไม่น้อยนะครับ เพราะว่าได้หน้าจอที่เป็น OLED นะครับ โดยที่จะมีขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ resolution หน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ Full HD Plus แล้วก็จะมีค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 90 Hz นะครับ ใจจริงอะแอบอยากได้ 120 Hz ได้แล้วนะครับ นี่ปี 2022 แล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร มันสามารถทัชได้ดีมากๆ เพราะว่า Touch Sampling เนี่ยอยู่ที่ 300 Hz กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการแสดงผลสีเนี่ยขอบเขตสีก็ได้ 10 บิตนะครับสำหรับการเอาไปใช้งานจริงของหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นหน้าจอที่แก้วชอบมากนะครับ ถึงแม้ว่าสเปคมันอาจจะไม่ได้หวือหวาสู้กับ flagship จากแบรนด์อื่น หรือสู้กับรุ่นพี่ในค่ายตัวเองได้เนี่ย แต่บอกเลยว่าการใช้งานจริง ๆ ของมันเนี่ยทำให้คนใช้งานสมาร์ทโฟนในจอแฟลตเนี่ยหลงรักได้ง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าการที่หน้าจอแบบแฟลตเนี่ยมันทำให้เราสามารถจะมี grip ในการจับถือเนี่ยที่ค่อนข้างง่ายนะครับ เวลา touch อะไรที่อยู่ตามขอบเนี่ยก็ทำได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการแสดงผลสีเวลาเราไปดู entertainment ต่างๆเนี่ยโอเคแหละมันอาจจะไม่ได้แบบ แจ่มแจ๋วเท่ากับ Huawei P50 Pro นะครับ แต่มันก็ไม่ได้แย่เลยนะ อันนี้ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสว่างหน้าจอเนี่ย คือแก้วเองอะ่ะไม่แน่ใจว่ามันกี่ nit นะครับ เพราะว่าไปดูข้อมูลมาหลายที่มันไม่ค่อยตรงกันเลย แต่มันสว่างมากดูดิ นี่คือเปิดแสงจอสว่างสุดคือไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เวลาดูในกล้องเนี่ย เวลาเอาออกไปใช้งานข้างนอกเนี่ย ยกมือถือขึ้นมากดถ่ายรูปเนี่ย เห็นรายละเอียดที่อยู่ในเฟรมก่อนกดเนี่ยได้ง่ายมากๆนะครับ ก็หน้าจอตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย ใช้งานได้ดีนะครับ happy มากๆ ตอนนี้ก็เห็นรายละเอียดภายนอกของตัวเครื่องกันไปครบแล้วนะครับ ทีนี้แก้วขอมาพูดถึงเรื่องของสเปคภายในตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าครับสำหรับ Huawei P50 เครื่องนี้นะครับ จะใช้ CPU จากทาง Snapdragon 888 ที่เป็น 4G นะครับ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้ใช้ 5G ไม่ได้นะครับ มี RAM มาให้ทั้งหมด8 จิก มี ROM มาให้ทั้งหมด 256 จิกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Bluetooth ก็เป็น Bluetooth 5.2 นะครับ Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi 6 แล้วมี NFC นะครับ รวมไปถึงแบตเตอรี่เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้มันแบตเตอรี่แค่ 4,100 มิลลิแอมเท่านั้นนะครับ น้ำหนักเครื่องเนี่ย 181 กรัมเท่านั้นเองเบามาก ๆ นะครับ ใน flagship ประจำปีนี้นะ แต่ว่าแบต 4,100 มิลลิแอมเนี่ย มันอึดอย่างไม่น่าเชื่อครับ อันนี้เป็นอะไรที่บอกว่าเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่า 2 รุ่นแรกที่เปิดตัวมาในต้นปีเนี่ย โอ้โห พี่แกไหลได้สะใจดีเหลือเกินนะครับ ตัวนี้เหมือนแก้ทุกอย่างที่เป็นปัญหาในช่วงต้นปีออกมาหมดเลยนะ สามารถที่จะใช้งานตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ถ่ายรูปทำรีวิวตลอดวันที่แก้วออกไปใช้งานมาเนี่ย จนถึงประมาณทุ่มหนึ่งถึง2ทุ่มเนี่ย แบตก็เหลือประมาณหลักหน่วยแล้ว แต่มันก็สามารถจะใช้งานได้แบบ screen on time เกิน 8 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เหลือเชื่อมากๆว่า เฮ้ย นี่มัน character ของคิรินเลยนะ แต่นี่มัน Snapdragon 888 นะ ทำไมหัวเว่ยยังจูนตัวนี้ออกมาได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับตัว OS ของสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ ยังไม่ใช่ Harmony OS นะครับ ตัวนี้เป็น EMUI เวอร์ชัน12 นะครับ แต่ก็ใครที่เคยใช้หัวเว่ยมาก็คงจะรู้นะครับว่า Harmony OS กับ EMUI เวอร์ชัน12 เนี่ยเหมือนกันเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้งานจาก Huawei User แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องอย่างที่แก้วบอกไปตอนต้นเนาะว่าได้ IP rating IP68 ด้วยนะครับ ทีนี้ในแง่ของการใช้งานจริงเนี่ย ก็อย่างที่แก้วบอกไปแล้วนะว่าแบตมันอึดได้สะใจมากนะครับ เวลาที่เราไปเล่นเกมเนี่ย อันนี้กลายเป็นจุดที่แก้วเจอข้อจำกัดบางอย่างนะครับ หลายๆเกมที่แก้วเล่นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะใช้ Snapdragon 888 เหมือนกันก็ตามเนี่ย แต่ว่า performance ในการเล่นเกมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมี character แปลกๆ นิดนึงก็คือมันเล่นเกมได้ปรับกราฟิก high ได้สุดๆเลย แต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆ สักพักเนี่ย frame rate ตก ซึ่งไออาการ frame rate ตกเนี่ย ไม่ได้มาจากว่าเรื่องของเครื่องมันร้อนหรืออะไรแบบนั้นนะ เพราะว่า Smartphone เครื่องนี้มันสามารถจะควบคุมความร้อนของ Snapdragon 888 ได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่ามัน frame rate ตกแก้วคิดว่าน่าจะมาจากซอฟต์แวร์นี่แหละ แล้วก็ไม่รู้ว่ามาจากส่วนไหนนะครับ อย่างแก้วเองเนี่ยเล่นพวกเกมแบบว่า YS6 V4 หรืออะไรพวกนั้นเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆ จู่ๆ frame rate ตกได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ทราบสาเหตุจริง ๆ ว่ามาจากไหน เพราะว่าเครื่องก็ไม่ร้อนนะครับ แบตก็ไม่ได้ไหลอะไรมากมายขนาดนั้น คิดว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย Huawei น่าจะออก patch มาแก้จุดนี้ให้นะครับสำหรับในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาสามารถที่จะให้เราเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้จากทาง Huawei App Gallery เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ก็มีแอปให้เลือกใช้มากมายกว่าเดิมค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แล้วก็ด้วยความสะดวกของแก้วเองนะครับ แก้วสมัครสมาชิกตัว G Space แบบ VIP นะครับ ก็เลยสามารถที่จะทำให้ใช้งานพวก GMS เนี่ยได้ใกล้เคียงของเดิมในหลาย ๆ แอปนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ จาก Play Store ที่อยู่ภายในตัว G Space ได้ ดาวน์โหลดเกมใหม่ ๆ ได้ใช้พวกGmail Google Drive YouTube อะไรพวกนี้ใช้งานได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทาง G Space เขาได้มีการอัปเดตซอฟต์แวร์มาใหม่ทำให้เรื่องของความหน่วง แล้วก็การเขาเรียกว่าอะไรนะ บริโภคพลังงานบริโภคหน่วยความจำเนี่ยลดลงไปกว่าเดิมมากพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยทำให้การใช้งาน Smartphone เครื่องนี้แค่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไรเลยกับการที่ไม่มี GMS นะครับทีนี้นะครับก็มาถึงจุดที่หลายๆ คนรอคอยกันแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของกล้องถ่ายภาพนั่นเองนะครับ กล้องถ่ายภาพของ Huawei P50 เนี่ยจะมีชุดกล้องหลังรวมอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวนะครับ นั่นก็คือกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ True Chroma Camera f-stop 1.8 มี OIS มาให้นะครับ กล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับ มีมอเตอร์โฟกัสมาให้แล้วก็ f-stop อยู่ที่ 2.2 แล้วก็กล้องตัวต่อไปนะครับ Periscope Telephoto 5x นะครับ ตัวนี้ทีเด็ดเลย ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล มี OIS มาให้นะครับ แล้วก็มี Auto Focus มาให้ ซึ่งแก้วจะบอกว่า มันเห็นสเปคธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะครับในกล้อง Medium Telephoto เนี่ย แต่มันคมกว่า HUAWEI P50 Pro อีก อันนี้พูดตรงๆว่ากล้อง Telephoto ตัวนี้ดีกว่ากล้อง Telephoto ใน HUAWEI P50 Pro ที่มีความละเอียด 64 ล้านพิกเซลอีกนะครับ แต่ว่าถ้าพูดก็คงยังไม่เห็นภาพเนาะ เราไปดูภาพจากกล้องแต่ละตัวกันดีกว่าครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลกันก่อนนะครับ คือแค่เริ่มมาที่กล้องหลักเนี่ยแก้วก็รู้สึกได้ถึงแบบว่านี่สินะคือหัวเว่ยที่เราคิดถึงนะครับ character ของภาพเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับ HUAWEI P40 Pro Huawei Mate 40 Pro ที่เราแบบว้าวกันมากๆในช่วงปีนั้นนะครับ มันมีการ post process เข้าไปที่ตัวไฟล์ภาพเนี่ยต้องบอกว่าน้อยกว่า HUAWEI P50 Pro มากๆนะครับ ไฟล์ภาพดูเป็นธรรมชาติมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Pixel Texture นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ HDR ในเรื่องของการเติมแสงการทำ HDR Backlight อะไรพวกนี้ทำออกมาได้ดูดีแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆ มันไม่ได้เป็นการลดไฮไลท์หรือว่าขุดเงาจนแบบภาพมันดูแบนอะไรแบบนั้นเลยนะครับ dynamic ในเรื่องของแสงในภาพเนี่ยยังออกมาได้ดูดีอยู่มากๆนะครับ แล้วก็ในแง่ของ Dynamic Range ของภาพนะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ได้ดีเท่ากับ HUAWEI P50 Pro แต่มันก็ไม่ได้แย่ไปกว่า HUAWEI Mate 40 Pro ตัวนั้นเลยนะครับ ตัวนี้เหมือนแบบพัฒนาขึ้นมาจาก Mate 40 Pro นิดนึง แล้วก็อยู่ระหว่างกลางก่อนที่จะไป HUAWEI P50 Pro นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีพวก XD Optic อะไรพวกนี้ก็มีมาให้ในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการจูนโทนสีมาเนี่ยแก้วชอบตัวนี้กว่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเอากล้องตัวนี้เนี่ยมาใช้ในการถ่ายภาพ Portrait นะครับ อันนี้เป็นจุดที่แก้วต้องบอกว่า ไร้ที่ติจริงๆนะครับ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นสมาร์ทโฟนจากทางหัวเว่ยที่ถ่ายภาพคนได้ดีที่สุดแล้วในปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skin tone ในเรื่องของ Beauty Mode ที่มันพยายามจะปรับแค่เล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นนะครับ มันมีการอัด sharp อัด clarity เข้าไปจนผิวมันดูแบบมันดูหยาบอะอันนี้มันจะดูนุ่มนวลดูใสมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ bokeh หรือว่าการจำลอง depth of field เนี่ย อันนี้เป็นจุดที่เป็นไฮไลท์เลย เพราะว่า โอ้โห สวยมาก แล้วก็มันสามารถที่จะไล่ระดับการเบลอของฉากหลังเนี่ย เข้าไปได้ดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ รูปแบบของ Artistic Bokeh ก็มีให้เลือกหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Circle เป็น Disc เป็น Heart อะไรพวกนี้ก็หลายๆ คนที่ใช้หัวเว่ยมาน่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวที่แก้วใช้บ่อยเนี่ยก็คือตัว Circle แล้วก็ตัว Disc นะครับ เอาจริง Disc Bokeh เนี่ยมีความคล้าย Biotar ของ vivo เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แรงบันดาลใจ <laughs> อ่ะโอเค เราไปกันต่อที่กล้อง Ultra Wide Angle นะครับ กล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้ถือว่าเป็นกล้อง Ultra Wide Angle ที่มีความคล้ายกับ HUAWEI P50 Pocket นะครับ ดีกว่า HUAWEI P50 Pro อีกแล้วนะครับ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย นี่มันรุ่นรองไม่ใช่เหรอทำไมหลาย ๆ อย่างมันแบบ มันดีกว่ารุ่นพี่อีกล่ะ กล้อง Ultra Wide Angle ในตัวนี้นะครับ ในเรื่องของการอัด sharp ในเรื่องของการทำ HDR เนี่ยน้อยกว่าในตัว Pro เป็นไหนๆเลยนะครับทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยตัวไฟล์ภาพมันจะมีความใสกว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่ากล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้มีแต่เรื่องดีๆนะครับ เรื่องที่อยากจะติก็มีเหมือนกันก็คือตัวขอบภาพเนี่ยเวลาที่เราทำ HDR กับ scene ภาพที่เราถ่ายที่มันมีความแบบต่างของแสงเยอะๆ เช่นบริเวณตรงกลางภาพเนี่ยสว่างมาก แล้วก็บริเวณขอบภาพเนี่ยมืดมากนะครับ เวลา HDR มันทำงานเนี่ย noise ตามขอบภาพเนี่ยโผล่ขึ้นมาได้แบบ ตกใจทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายภาพในสภาพแสงปกติเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะครับ สามารถจะถ่ายได้โอเคมากๆเนาะแล้วก็ในเรื่องของการเอากล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้ไปใช้ในการถ่ายภาพพวก macro หรืออะไรแบบนี้ แก้วค่อนข้างจะแนะนำว่าให้ใช้กล้องหลักซูม 2x มากกว่า เพราะว่าโอเคแหละมันเอาเข้าไปใกล้ได้มากก็จริง แต่ว่าในเรื่องของพิกเซลเนี่ยกล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้มันไม่ได้ละเอียดสู้กับกล้องหลักได้อยู่แล้วนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มาถึงกล้องที่แก้วชอบที่สุดใน HUAWEI P50 Pro เครื่องนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือกล้อง Periscope 5x 12 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับถ้าให้แก้วรีวิวสั้นๆเนาะกล้อง 5x ตัวนี้คุณภาพใกล้เคียงกับ Samsung Galaxy S 22 Ultra มากๆนะครับ ตัวที่เป็น Periscope ของเขานะ ทั้งเรื่องของความคมความเป็นธรรมชาติของตัวไฟล์นะครับ แล้วก็ OIS เวลาที่เรายกมือขึ้นมาถ่ายโดยใช้มือแค่ข้างเดียวเนี่ย ถ่ายง่ายมากเพราะ OIS ในกล้อง telephoto นี้คือนิ่งจริงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของซอฟต์แวร์ช่วยอื่นๆ ที่เราใช้ในกล้องอื่นๆได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Backlight HDR ไม่ว่าจะเป็น HDR ปกติเวลาที่เราถ่ายภาพย้อนแสงหรือแม้กระทั่งถ่ายไฟล์ RAW เนี่ย ก็ใช้ที่กล้องตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือแบบไม่มีอะไรจะติจริงๆ ของดี อันนี้คือของดีมากๆนะครับ แต่คิดไปคิดมานะครับ ก็มีจุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงกล้องตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับ มันอาจจะไม่ใช่จุดที่แก้วจะตินะ แต่ว่าเป็นจุดที่ตอนแรกคาดหวังไว้ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือเวลาที่เราเข้าโหมด Portrait ไปใช้งานเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเลือกกล้อง telephoto ตัวเนี้ยขึ้นมาใช้งานได้นะครับ เพราะว่าอาจจะด้วยว่าระยะมันไกลเกินไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหละ แต่จริงๆแล้วอ่ะในระยะ 125มิลลิเมตรของกล้องตัวนี้เนี่ย มันก็ยังพอโอเคนะที่จะเอาไปถ่ายภาพคนได้นะครับ แต่กลายเป็นว่าเวลาที่เราเข้าโหมด Portrait เนี่ย มันสามารถเลือกได้สูงสุดแค่ 3x เท่านั้นเอง แถมเป็นการ crop on sensor ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่รู้สึกเสียดายไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับในโหมดการถ่ายภาพอื่นๆนะครับ HUAWEI P50 เนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะครบใกล้เคียงกับ HUAWEI P50 Pro พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด monochrome นะครับ โหมดขาวดำที่แม้ว่าตัวนี้จะไม่มีเลนส์ขาวดำเนี่ย ก็ถ่ายขาวดำได้นะครับ โหมด Aperture ที่เป็นการจำลองการเบลอเอาไว้ใช้ถ่ายภาพสิ่งของอย่างอื่นเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้ดี แล้วก็เบลอฉากหลังได้ดีมากๆนะครับ สุดท้ายก็คือ Night Mode เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห Night Mode ใน HUAWEI P50 ตัวนี้เนี่ย มันคือลักษณะของ Night Mode ใน Huawei Mate 40 Pro เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่บอกว่าถ่าย Night Mode เราไม่ต้องรอ delay นาน แล้วก็ในเรื่องของ character ของภาพเนี่ยไม่ได้มีการแบบพยายามอัด sharp อัด clarity เข้าไปให้ภาพมันดูคมนะครับ คือมันเป็นการทำให้ภาพมันดูสว่างอะ่ะ เหมือนกับกล้องเนี่ย มันลด shutter speed ลง แล้วก็เพิ่ม ISO ในระดับที่ noise จะไม่เยอะจนเกินไปเนี่ย แล้วก็ถ่ายภาพซ้อนๆกันแล้วค่อยเอามา merge กันนะครับทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพกลางคืนเนี่ย ไฟล์ภาพจะใสมากๆ แล้วก็ Night Mode ใช้ได้ทุกกล้องนะครับ กล้องหลัก Ultra Wide Telephoto ใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดที่อยากจะชมจริงๆว่า Night Mode ของตัวนี้คือ Night Mode ที่แท้จริงของหัวเว่ยเลยครับ ทีนี้เรามาพูดถึงกล้องหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้าใน HUAWEI P50 ตัวนี้เนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ความพิเศษของมันเนี่ยคือมีองศาในการรับภาพเนี่ยกว้างถึง 100 องศา ซึ่งเหมือนกับ HUAWEI P50 Pro เป๊ะๆเลยนะครับ skin tone เวลาเราเซลฟี่ในกล้องหน้าเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำ beauty การละลายฉากหลังอะไรพวกนี้ดีหมดเลย มีความใกล้เคียงกับ HUAWEI P50 Pro มากๆนะครับ มากันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่างานวิดีโอใน HUAWEI P50 เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สมาร์ทโฟน flagship ในปีนี้หลายๆ รุ่นเนี่ยต้องยอมแพ้เลยนะครับ เพราะว่ากล้องหน้าสามารถถ่าย 4K ได้ แล้วก็มีองศาในการรับภาพแบบกว้างแบบแคบให้เราเลือกด้วยนะครับ ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอ 4K ได้เช่นเดียวกันนะครับ แถมถ่ายได้ทุกกล้องด้วยนะ กล้อง Ultra Wide Angle กล้องหลัก แล้วก็กล้อง Telephoto นะครับ 4K 60 fps นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเหนือชั้นมากๆนะครับ แต่จุดที่อยากจะติก็มีนะครับใน HUAWEI P50 เครื่องนี้ ก็คือเรื่องของ OIS หรือว่ากันสั่นครับ คือแก้วจำได้ว่าใน HUAWEI P50 Pocket แล้วก็ HUAWEI P50 Pro เนี่ย กันสั่นมันดีกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ย ก็เลยทำให้แบบว่าลองเล่นการถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆเนี่ยพบว่าเวลาที่เราเปิด 4K 60 fps เนี่ยกันสั่นมันเหมือนทำงานไม่เต็มที่อ่ะแต่พอเราลด frame rate ลงมาเหลือที่ 4K 30 fps เนี่ยโอ้โห กันสั่นคือดีขึ้นมากๆ นิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องนี้มาถ่ายวิดีโอที่แบบ resolution สูงๆ เนี่ย แนะนำว่า frame rate ที่เหมาะสมจริงๆ นะครับ ก็คือ 30 เฟรมเท่านั้นนะครับ คลิปที่ทุกคนดูอยู่นี้นะครับ คือคลิปที่ถ่ายด้วยกล้องหน้าของ HUAWEI P50 นะครับ โดย resolution ของวิดีโอที่แก้วถ่ายเนี่ย จะอยู่ที่ 4K 60 fps นะครับ แล้วก็องศาการรับภาพเนี่ย อยู่ที่ 100 องศาหรือว่าคูณ 0.8x นะครับ เนี่ยคือไม่ต้องยื่นสุดแขนเลย อันนี้คือยื่นปกติเลยนะครับ ถ้ายื่นสุดแขนนี่เห็นทั้งตัวเลย เป็นอะไรที่แบบว่าคนชอบถ่ายวิดีโอเนี่ยต้องชอบมากๆ แน่ๆนะครับ ทีนี้ในเรื่องของเสียงไมโครโฟน ทุกคนได้ยินแล้วเป็นยังไงบ้าง แก้วว่าเสียงไมโครโฟนเนี่ยมีความใกล้เคียงกับ HUAWEI P50 Pro นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนทีเดียวสามารถที่จะตัดเสียงรอบข้างออกไปได้ระดับหนึ่งแต่ว่าดูดเสียงคนพูดเนี่ยเข้ามาได้ดีมากๆเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว HUAWEI P50 นะครับสำหรับราคาของ HUAWEI P50 เนี่ยจะอยู่ที่ 26,990 บาทครับสำหรับ Smartphone flagship ที่ทำอะไรได้มากมายขนาดนี้นะครับ อาจจะยอมกันในเรื่องของใช้ 5G ไม่ได้เนี่ย แต่ได้กล้องหน้ากล้องหลัง 4K กล้อง telephoto ที่มีความละเอียดสูงมากๆเนี่ย แก้วว่าตัวเนี้ยคุ้มใช้ได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ